เลาะกับฉัน
หมดใจมอบให้เธอไว้ทั้งกาย
เธอมารักกัน ฉันยอมเลิกคุยทั้งอำเภอ เฮี้ยมากเสียงเฮี้ยมากเสียงเฮี้ยมาก เสียงอย่างเฮี้ย ได้แค่รอได้แค่รอนอกนั้นไม่ได้เลย มา
เสียงดังๆให้พี่เบลล่าหน่อย
โอ้ยหน้าเฮี้ยวะ ครับ เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ โอเคโอเค no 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 ไม่ดีไม่ดีไม่ดี I love TikTok I love TikTok I love TikTok
I love TikTok I love TikTok
I love TikTok I love TikTok
โอ้ยขออนุญาตเก้าอี้ให้พี่เบลล่าก่อนเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ
โอ้โหยิวเอ้ยเอ็นดูยิวมากเลยอ่ะ
ยังร้องไม่จบเลยอ่ะยังมีอีกเพลงหนึ่งอยู่นะ
เพลงอะไรคะ
เอาเหรอเพลงอะไรอะจ๊ะ
จะเลิกคุยทั้งอำเภอ
ฮะ
ร้องไปแล้วนี่
ร้องเสร็จไปแล้ว
ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวนั่งเป็นกำลังใจให้
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ
อ่ะไปละ I love TikTok หน่อยแล้วช่วยกล้องหน่อย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้อย่างที่ท่านได้เห็นนะครับกับการเปิดไลฟ์ครั้งแรกกับผ้าอนามัยที่ดีที่สุดในจักรวาลมา
โอ้โห
และวันนี้ผมได้มาอย่างจริงจังกับน้องเจนนี่ได้หมดอ่ะนอกจากไอยูอ่ะได้หมดเลย
ค่ะก็วันนี้นะคะมาเป็นตัวแทนจากแบรนด์มา ซิสนะคะที่เบลทำเองค่ะผ้าอนามัยแบบกางเกงในค่ะ
ว้าวพี่เบลขายเองเลยเหรอ
ใช่ขายเองทำเอง
เดี๋ยว
ของ
เลย
นะ
พี่เบลเอง
ของเบลเองเลยค่ะ
คนสวยๆแบบนี้ปกติเขาทำครีมทำเซรั่มอะไรที่แบบบำรุงผิว
อุ้ย ใช่เพราะทำไมมันต้องใช้ที่รัก
ไม่แต่เบลอะรู้สึกว่าเบลไม่สามารถหาผ้าอนามัยที่มันถูกใจเราได้เลย
อ๋อ
เราก็เลยไปคุยกับ partner ซึ่งก็คือครูมาใช่ไหมคะบอกว่าเฮ้ยเบลอยากทำของตัวเองมากเพราะว่าเบลมี
ค่ะ
pain point อันนี้อันนี้ทำไมผ้าอนามัยทุกอันจะต้องเอวสูงทำไมทุกอันถึงจะต้องแบบเอ้ยมันตุงๆมันเหมือนใส่ผ้าอ้อมอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำออกแบบอะไรเองของตัวเองหมดเลยแล้วมันบางมากมันบางแค่ 0.1 แต่มันซึมซับได้ 300 ml เลยคือใส่ได้ทั้งกลางวันกลางคืน อันนี้ก็คือเคยไปเล่นพิลาทิสมาแล้วมันแบบ
อันนี้คือหน้าของคนที่ใช้เกงในมา
อันนี้พี่เบ
อ้าว
ลขายเท่าไหร่คะ
อันนี้เริ่มต้นนะคะที่2ชิ้นก็ทำโปรมาให้จาก79 บาทลดเหลือ59 บาทค่ะ
โอ้
ฮะ
โห
ใช่
ได้อะไรเนี่ย
จาก79เหลือ59ก็คือชิ้นละไม่ถึง 30
มาเตรียมมาให้เจนนี่ไงเพราะว่าเจนนี่บอกว่าใครมาขายที่เจนนี่ต้องได้ราคาพิเศษก็เลยเตรียมมาให้
อ่าฮะ
ใช่แล้วก็มีรุ่น4ชิ้นด้วยจากปกติ
เดี๋ยวนะแล้วขอโทษ นะปกติเราเจนนี่เขาคิดค่าเช่าที่ออเดอร์ละ50 บาทพี่เบลเหลือออเดอร์ละ9 บาทนี้หรอ ขอโทษนะ
พี่เบลมาการกุศล
โอเค โอเค
ค่ะแล้วก็มีรุ่น4ชิ้นปกติ149ก็จะ
นี่
ค่ะ
ลดเหลือ
ยิวมันใส่ได้จริงๆเขาบอก
119 ค่ะ
อ๋อกี่ชิ้นนะคะ
อ่ะ
4 ชิ้น
ต่อที่ถูกกัน
อ๋อ4 ชิ้นดีกว่าเพราะว่าถ้า4 ชิ้นได้ลุ้นบ้านหนึ่งหลังด้วย
น้องยิวเขาบอกว่าโชคดีกับพวกนี้นะ
แต่ว่าอันนี้ก็เอามาให้แบบพิเศษมากๆเลยคือรุ่นยกลังค่ะ
อันขอยกลังมาดูหน่อยค่ะ
นี่รุ่นยกลัง4ชิ้นปกติ
มาจ้า
ไม่เห็นสู้เลย
894 บาท อันนี้จะลดเหลือ 678 บาท ก็คือเหลือตกห่อละ 113 บาทเท่านั้น
ลังหนึ่งมีกี่อัน 6ค่ะ6ห่อ
นี่ค่ะแถมฟรีกระเป๋าแบบนี้ด้วย
เราจะทดสอบ
นี่ ค่ะใช่
บูมต้องใส่อะไร
นี่ยกลังได้ประมาณนี้เลยค่ะ
พี่คะราคาอื่นอยู่ในตะกร้าเดียวกันเหรอ
ใช่ค่ะ กดตะกร้าแล้วเลือกได้เลย
อ๋อ กดตะกร้าเราเลือกได้เลย
เขาไม่ให้ใส่
บูมสะโพกเท่าไหร่อ่ะ บูมสะโพกเท่าไหร่
บูม
ว้าย
ML เลย
มึงยา
ทำไมได้หลาย costume จังเลยคะ
กูลองแล้ว
โอ้
ไอ้น้อง
ย
มันจะกันน้ำอยู่จริงไหมครับ
ไอ้น้องกูลองแล้วไอ้เสื้อดำมันบอกว่าอย่าเอาไว้ก่อน
น่น่ะ
เออ
อุ้ย
บอกเลยไอ้เสื้อดำเขาได้ไปเป็นเมียนะมึงซวยแน่ห้ามแม่งทุกอย่าง เมียกูให้กูใส่ไปแล้วแต่ไอ้เสื้อดำไม่ให้กูใส่กูเชื่อมันเพราะว่าที่นี่กินเขา
มันจะชัวร์ใช่ไหมพี่
เฮ้ยทำไปเลยทำไปเลย
ชัวร์ชัวร์ชัวร์ อันนี้ผ่านการ
ถ้ามัน
เทไปแรงๆเลย
ทดสอบมาแล้วเข้าแลบมาแล้วค่ะ
อุ้ย
จริงๆนะอันนี้ก็คือ
ซึมซับเร็วมาก
ซึมซับได้ทั้งหมด 300 ml จริงๆแล้วผู้หญิงเป็นประจำเดือนแค่เท่าไหร่นะคะพี่พลอย
30ค่ะ
30 ml แค่นั้นเอง
หรือว่าต่อให้คนที่มีมากจริงๆก็ไม่เกิน 80
แต่ผู้หญิงถ้าพูดมากนะจะเป็นประจำเดือนที่ปากกับผม
อันนี้คือเป็นสองรอบแล้วนะเนี่ย
แต่ว่าเราอะทำถึง 3-4 เท่าของปกติ
นี่ดูซึม
เกินแล้วนะเนี่ย
กดแล้ว
อันนี้มันฉี่ยูจิน4
เอา
รอบแล้วอ่ะ
รอบเอารอบที่6
พอแล้ว
เอา
ไม่ถ้าไปงานเฟสก็คือใส่กางเกง
พอแล้ว
ผ้าอนามัยนี้ก็คือจบละ
งานไม่ต้องเข้าห้องน้ำ
อันเนี้ยเพราะว่าทำมาให้
อุ้ย เดี๋ยวนะ ยังไม่จับเวลาเลยพันบ้านแล้วอ่ะ
เฮ้ยจริงเปล่า
ขอดูก่อน
Welcome Welcome เบลล่าเข้าสู่วงการ TikTok วงการ TikTok
เออ
ใหม่ เลยนะคะ ทุกคนรู้ไหมว่าพี่เบลไม่เคยไลฟ์สดขายของเลยนี่คือครั้งแรก
ใส่ไม่ใส่ใส่ไม่ใส่ใส่ไม่ได้
ถ้า
เดี๋ยว
ว่า
ไม่รวมที่เคย
ก่อน
จะใส่
ไปไลฟ์
ว่าจะ
กับพี่ก้องกับเบล
ไม่ใส่เกงใน
พี่เบลมาช่องหนูเถอะปลอดภัย
ค่ะ
นะ
อันนั้นก็คือโอ้โห
ว่าจะใส่เขาไม่ให้ใส่ ว่าจะใส่ว่าจะใส่เขาไม่ให้ใส่
อุ๊ย ถ้าคนมีคูปอง TikTok เหลือ555ยกลัง
โอ้
โอ้
พี่เบลค่ะ
นี่ถ้าใครมีคูปองนะคะ
โอ้ยอยากโดน
ทั้งหลังนี้เหรอ
โอเค TikTok เลย TikTok เลย TikTok โอเคเราร้องเพลงดีกว่าเราร้องเพลงเราร้องเพลงดีกว่า
ถ้ายอดขาย7 ล้านบาทกับพี่เบลล่าเจนนี่จะขายทองคำแท่งน้ำหนัก1 บาทแค่ราคา111 บาทค่ะ
7 ล้านได้ป่ะ
เหลืออีกแค่พันกว่าบาทก็ถึง
7 ล้านเลยได้ปะ
ไม่ใช่แล้วค่ะ
โอเคโอเค
คุณก้องห้วยไร่คุณช่วยแต่งเพลงให้มันเหมาะกับบรรยากาศตอนนี้เดี๋ยวได้ไหมคะ
จัด ผมจัดให้เลย
เดี๋ยวถามก่อนว่าผ้าอนามัยนี่แบรนด์ชื่อแบรนด์อะไร
มาซิส
โอ้ยวันนี้พูดถูกครั้งแรก
มาซิส Ladies and gentlemen, today the singer song, the new singer song from Kong Rai to Bella Rani from the production มาซิดมาซิด
ตื่นเต้นอะ ลุ้นอะอะไรใหม่ๆ
ฉันนอนไม่หลับ ทุกครั้งที่ประจำเดือนของฉันมาหา แต่ว่าวันนี้ฉันนั้นมั่นใจ ตั้งแต่ใช้มาสิทำให้ฉันจะนั่งจะนอนจะทำอะไรก็รู้สึกมันในหัวใจมาสิวันนี้เราลดราคาเพียงต้องการให้เธอได้รู้มีผ้าอนามัยดีๆให้คุณใส่มาสิมาสิมาสิ
เวลามองกล้อง
แค่คุณลองเปิดใจแค่คุณใช้มาสิทั้งชีวิต เดี๋ยวคุณก็เคยเป็น ผู้ใดบอกเคยเป็นเม่นให้ใส่มาสิเอาไว้เด้อพี่น้องพี่น้องทุกคนหูบอกว่าถ้าเกิดว่าใส่มาสิแล้วนอนนั่งสบายไปใส่มาใส่บ่ต้องห่วงว่ามันสิซึมเลือดออกทางหลังพี่น้องใส่ไว้โลด300 ml นั่นน่ะโอ้ยผู้ใดเป็นเม่นหลายปันนั่นเนาะคุณน้องจะบ่ถึงผิดนะเอาจังสี่แล้วกันถ้าเกิดพี่น้องรู้สึกว่าอยากนอนหลับสบายก็ใช้มาซิของเราสักทีกดที่ตะกร้ามาซิไปเลย I love TikTok I love TikTok I love TikTok I love Thailand
จะ 7 ล้านแล้วจะ7 ล้านแล้ว
TikTok Thailand I love TikTok เด้อนั่งเด้อเด้อเด้อนั่งเด้อ no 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 แง้ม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  ขอบคุณพี่น้องแฟนเพลงที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับที่กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ
จะ 2,000บ้านแล้วค่ะจะ 2,000 บ้านแล้ว
เอาอย่างนี้แล้วกันครับถ้าเกิดถึง7ล้านเมื่อไหร่ตอนนั้นก็ถึง7ล้านเลยกูไม่ให้พวกมึงคืนไปหรอกกูบอกไปเลยกว่าจะหาเงินได้มึงคิดว่าหาง่ายหรือไง <laughs>
อะไรยังไงวะ
พี่ชินเหรอ
เป็นแล้วค่ะพูดสรรพคุณอีกสักนิดค่ะ
ได้ค่ะ ก็อันนี้เป็นผ้าอนามัยแบบกางเกงในนะคะ สามารถใส่ได้นานถึง 12 ชั่วโมงนะ ก็คือกลางวัน 1 แผ่นกลางคืน 1 แผ่นไปเลยอย่างนี้นะคะ แล้วที่สำคัญคือผ้านุ่มมาก แล้วก็ขอบเนี่ยคือเนียนกริบ
ฮะ
คือถ้าใส่ชุดออกกำลังกายเลกกิ้งอะไรอย่างเงี้ย คือมันไม่โป๊ะ มันไม่เห็นเลยนะ ที่สำคัญก็คือทำเอวกลางออกมาค่ะ คือมันจะไม่เอวสูง มันจะไม่แลบขึ้นมาตอนที่เราใส่ชุดนะคะ ใส่กับชุดเดรสก็ได้ ใส่ออกกำลังกายก็ได้ ใส่นอนก็ได้ คือใส่ได้ทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะสำหรับแบรนด์มาซิส ตอนนี้ทำมา 2 ไซส์นะคะ ก็คือ SM แล้วก็ ML ค่ะ แต่ว่าเป็น SM ที่ความจริงแล้วเอวกับสะโพกอะยืดได้เยอะมากเลยนะ เดี๋ยวจะลองยืดให้ดูค่ะ ไซส์ SM นะ เอว 23 ถึง 32 สะโพก 31 ถึง 36 นะคะ ส่วนไซส์ ML เอว
ยืด
26 ถึง 38 สะโพก 35 ถึง
บอ ลอนี่พี่ก้องยืดให้ดูแล้วเนี่ย
ยืดค่ะยืดค่ะ
42
ยืดค่ะเบลล่าถือเบล
ยืดให้แล้ว ยืดให้
ค่ะ
ล่าดึงข้างนี้
ดูครับ ถามว่าเสียทรงไหมอ่ะเก็บไว้อ่ะ
ดึงค่ะ
ไม่เสียทรง
มันยืดแค่ไหนมีใครเอวใหญ่กว่านี้อีกไหม
บางคนมีปัญหาสุขภาพทางจิตนะครับก็สามารถซื้อกางเกงในผ้าอนามัยมาซิปของเราไปดึงเล่นนะ
เจนนี่หายไปแล้ว
โอเคผ่านไหม ไหม โอ้ยสงสารเขาจังเลย เขาก็ต้องทำงานเพื่อจังบริษัทเขา
ตอนนี้เหลือยอดเท่าไหร่
ก็คือขอบเนียนสี
ทำไมใส่นี่วะ
สวย ดูไม่ออกเลยว่าใส่
ต่อ ใช่ต่อให้ใส่กางเกงแนบเนื้อก็คือ
เหลืออีกแค่1,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับก็จะ
ว้าย
ว้าย
จะถึงแล้ว
อะไร
นี่ไงเหลืออีกไม่กี่บาทเอง
ถ้าสุดยอดของภาพยนตร์แห่งจักรวาลต้องมาเวลถ้าสุดยอดกางเกงในผ้าอนามัยต้องมาซิส
ตอนนี้นะ แรงมากจะล้านแล้วอะ เขาขาย
นกที่ตื่นเช้าคือนกที่
ก็นกตัวนั้นแหละ
ใช่ตัวนั้นแหละเขาตื่นมาทำงาน
นกที่ตื่นเช้าก็คือนกตัวนี้และนกตัวนั้นค่ะ
ใช่ครับผม
ตี 5วันนี้
เฮ้ย
ขายเขาบอกว่าขายแบบอีนางคำดวงหน่อย
เออ
โอ้ยขายแบบอีนางคำดวงทำยังไงอะจ๊ะ
แหม
โอ้น่ารักจังเลยกูต่อย
ถ้าขายแบบอีนางคำดวงต้องตีลังกาแล้วละมั้งเนี่ย ต้องแหกขาต้องอะไร
จะ7 ล้านแล้ว
ตอนนี้ขายผ้าอนามัยจะล้านบาทแล้วนะ
7 ล้าน 7 ล้านขายผ้าอนามัยได้7 ล้านมึงบ้าหรือเปล่าไอ้
พี่เบลมานั่งแป๊บเดียวออเดอร์
คือตอนนี้ที่พี่ออยพนาเขาเครียดคือมันจะบินก่อนกูได้ไรหรือเปล่าวะ คือน่าเครียดมาก
7 ล้านแล้ว ไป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 
โอ้
กดตะกร้าเร็วๆใครจะเอาทองแล้ว
3,000 บ้านแล้ว 3,000 บ้านแล้ว
กดตะกร้าแล้วรีบแชร์เลย ไปไปไป
น่ารักอ่ะ
แล้วมันมีลังเต็มๆบ้างไหม
ถ้าซื้อแบบลังพี่เบลล่าแถมกระเป๋าให้น่ารักมาก ทุกคนถ้าซื้อแบบลังพี่เบลล่าแถมกระเป๋าให้เรามาอันนี้ดีกว่าจริงๆอ่ะเราหมดเวลาแล้วแต่เราจะค้างตะกร้าไว้ให้แล้วขออนุญาตให้พี่เบลขายทองคำแท่งน้ำหนัก1 บาทในราคาแค่111 บาทค่ะ ฉลอง7 ล้านกับผ้าอนามัยที่ชื่อว่า
มาซิสค่ะ
ว้าวเกลียดยิวมากเลยปกติผ้าอนามัยเจนนี่มันไม่จับเลยอ่ะ อันนี้มันยกแล้วยกอีกยกแล้วยกอีกอ่ะ
ไม่เอานะบางที
งั้นต่อไปเจนนี่จะใส่
ไม่เอาไม่เอานะ
ครอบครัวเนาะ
มาซิสตลอดนะคะ
วันนี้เอามาให้ด้วยเป็น gift box ค่ะ
ของเจนไซส์ใหญ่นะ
นี่ เป็นอย่างนี้
อุ้ยให้เจนนี่เหรอคะ
ใช่
ขอบคุณค่ะ
อันนี้สำหรับคน special ของเบ
พี่รู้ได้ไงว่าเย็นใหญ่อะครับ
ล
โอ้
ไอ้เจน
ขอโทษขอโทษมา ขอดนตรีตื่นเต้นหน่อยเลยขอบคุณค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์
มีกิฟต์ให้ด้วย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ใช้นะคะ
อุ้ยอยากได้อ่ะ
ยูจะใส่ผ้าอนามัยทำไม
แต่ว่าอันนี้ต้องอ่านนะคะเพราะน้องเขียนให้
พี่เบลบอกว่า เจนนี่ขาพี่เบลขอฝาก gift box น่ารักน่ารักกับขออนุญาตฝากแบรนด์มาซิดด้วยนะคะเป็นแบรนด์ที่พี่เบลทำเองตั้งใจทำมากอยากจะดูแลและก็ส่งความห่วงใยต่อผู้หญิงทุกๆคนน้องลองใช้ดูนะคะหวังว่าน้องจะชอบนะคะขอบคุณ
ทำไมเขาเรียนมา
น่ารัก
น่ารักเนาะเพิ่งคลอดลูกไปก็อย่าไปซ้ำแผลเก่าล่ะ
ทำไมของยิวไม่มีอ่ะ
โตกันแล้วเนาะ
โอเคมาเรามาเขาดาว ใครที่ไม่กดแชร์จะห้ามซื้อนะคะ
ช่วยด้วยครับผมพี่ยูจะต่อยผม
ทองคำนี้ใครไม่กดแชร์ห้ามซื้อ
โอ
นะคะ
้
อันนี้มี5ชุดเหรอคะ
พี่ยูจะต่อยผมนะครับเมื่อกี้แต่ว่า
ค่ะ
อย่างนี้
เขาว่า
คือขายกี่อันเนี่ย
วันนี้แท่งเดียวก่อน
เอาวันนี้แท่งเดียวโอเค
รอบนี้เราจะแจกทุกยอดขาย1ล้านบาท
อ๋อ โอเค
เราจะขายทุกยอดขาย1ล้านบาท โอเคเดี๋ยวรอตะกร้าแป๊บหนึ่งนะคะ อุ้ยพี่เบลตอนนี้พี่เบลขายไปคือ500,000 บาทแล้วค่ะว้าว
โอ้ยกดอะไรก็
ฟังเนาะยาสีฟันพี่ก้องยังได้2หลอดอยู่เลย
สำหรับก็แย่สิ
สองหลอดแล้วเก็บเงินปลายทางเขาไม่ให้รับ
คนบ้าอะไรไล่คนไปทำวีเนียร์ที่จะซื้อยาสีฟันตัวเองบ้าหรือเปล่าแบบนี้จะรวยได้ไงบ้าหรือเปล่า
มา
เริ่ม TikTok เริ่ม TikTok เริ่ม TikTok
ฝากแบรนด์มาซิของพี่เบลล่าด้วยนะคะ
โชคดีจังเลยไปเลือกทางนี้ที่นั้นไม่มีที่ทำงาน
มาแล้วค่ะตะกร้ามาแล้วค่ะทองคำน้ำหนัก1 บาทของแท้นะคะของแท้จากร้านทองเลยมีใบ cer ทุกอย่างนะคะฉลองยอดขาย7ล้านบาทกับแบรนด์มาซิสนะคะเป็นผ้าอนามัยของพี่เบลล่า ถ้าใครพร้อมแล้วพิมพ์พร้อมมาได้เลยจ้า ใครไม่กดแชร์ห้ามกดตะกร้านะสำหรับทองนะคะ
เบลล่าถือทองสิเขาจะได้รู้ว่าแจกทอง
เวลาที่เขามีโปรโมชั่นดีๆก็เลือกไปกดสิวบ้าหรือเปล่าแล้วอยากจะได้ของโน่นนี่นั่น
กดแชร์ด้วย
อย่าลืมกดแชร์นะอย่าลืมกดแชร์นะคะ
บ้าหรือเปล่าต้อง กดแชร์สิไปกดสิวทำไมบ้าหรือเปล่าแอคเน่สิวต้องใช้ยาสีฟันตากล้องห้วยไร่ทาตามสิวของท่าน
โอ
และต้องใส่ผ้าอนามัยด้วยค่ะทุกคุณ
้ย
ใช่แล้วใส่ผ้าอนามัยทาสิว
กูสิเฮ็ดจังไดกับพี่ชายกู
ซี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 
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เวอร์เลย นับถอยหลัง2 นาทีค่ะ
เห็นไหมบัดนี้ ตอนคนหลายๆบอกอยากให้กูมามึงไปเดินงานมึงเกือบพังกูต้องมาช่วงนี้มึงเข้าใจบอล
อ๋อเหมือนตะกร้าขึ้นแล้วนี่ ขึ้นแล้วนะบี
แน่นอน
ลูกค้าเห็นตะกร้าทองหรือยังเอ่ย
ยังไม่เห็นค่ะ
ยังไม่เห็นแต่ระหว่างนี้ทุกคนกดตะกร้าผ้าอนามัยไว้ก่อนเลยอย่าลืมกดแชร์นะ
59 บาทเองทุกคน
อ่ะระหว่างนี้เบลล่า
เฮ้ยมึงตีกูเห็นอย่างมึงเป็นบ้าบ่ต้องหันใส่ความรุนแรงมัน
เสียง
ของใครนะเสียงนั้นอ๋ออันนี้
บ่เออเตือนมันเนี่ยครับบางทีมันสิตีผมมึงแบบ
เสียงเนี่ย
พี่เบลมีของขายไหม
จะกอด
ปิดก่อน
ทุกคนครับช่วยด้วยครับมีพี่ยูต่อยผม
อันไหน
ใจเย็นนะทุกคน อันนี้นะเบลเป็นคนออกแบบเองทุกอย่างเลยค่ะ ตั้งแต่ตัวสินค้าด้านในนะแพ็กเกจด้านนอกก็แบบตั้งใจออกแบบมาเพื่ออยากให้น้องดูละมุนแล้วดูแบบไม่เป็นผ้าอนามัยอย่างเงี้ยค่ะ คือผ้านุ่มมากคือคนที่แพ้ง่ายอ่ะก็ใช้ได้นะ อันนี้คือคนเขาการันตีกันมาแล้ว แล้วเราส่งแลบเพื่อตรวจเรื่องความซึมซับซึ่งของเราอ่ะซึมซับได้ค่อนข้างดีมากเมื่อเทียบกับแบรนด์อื่นอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังไงก็ฝากด้วยนะคะแบรนด์มาซิสถือว่าเป็นแบรนด์ของคนไทยนะ อยากให้อุดหนุนคนไทยด้วยกันเองค่ะ
ใช่ครับนอกจากเป็นคนไทยแล้วเป็นคนไทยที่สวยมากด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะของงั้นเดี๋ยวตะกร้าทองขอทางทีมงานแก้ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวจัดการให้ของพี่เบลขออีก2 นาทีสุดท้ายนะคะ
เธอต้องบอกว่ากระเป๋าที่เราแจกมันพอดีเลยนะ มันเป็นไซส์
เออกระเป๋าที่มันแจกแบบพอดีเวลาจะไปเข้าห้องน้ำก็คือเอากระเป๋าไปใช้ด้วยจบๆแต่ว่าคนที่จะได้กระเป๋าก็คือต้องเป็นคนที่สั่งหนึ่ง
หนึ่งลังค่ะ
ลัง
ซึ่งถ้ามีคูปองก็จะเหลือแค่ 555 บาทเท่านั้นนะคะ ค่ะ ถ้าไม่มีคูปองจะเหลือ 678 บาทค่ะ ก็จะได้ไปประมาณอย่างนี้เลย เยอะแยะเยอะแยะ
ของแถมมีจำนวนจำกัดนะคะ กระเป๋ามีแค่เอามานิดเดียว
อ่าฮะถ้าใครอยากได้กระเป๋าด้วยรีบกดแบบลังเลยนะคะ ขอทวนก่อนของไอ้นี่ละกันเนาะโปรโมชั่น 2 ชิ้น 2 ชิ้นจาก 79 เหลือ 59 บาทค่ะ ส่วน 4 ชิ้นนะคะจาก 149 เหลือ 119 บาทค่ะ
เอ
น่ารัก
ออีก1 นาทีสุดท้ายน
1 นาทีสุดท้าย
นาที
ะ
ค่ะแนะนำกดไปเป็นกลางเลยเนาะแม่เนาะ
สุดท้ายทุกคน กดเป็นลังเลยกดเป็นลังเลยเอาไปใช้แบบคุ้มๆสั่งครั้งเดียวแล้ว
เออ แมน
อยากให้น้องภูมิ
จบ
ใช่มันไม่มีรอยเลยแม
ใส่อะค่ะ
น้อ่งบูมใช้ทุกวัน
ทุกวันเลยค่
อะไรนะ
เลย
อันนี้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 
ะ
คือถ้าซื้อเป็นลังอย่างนี้นะคะ ถึงจะได้กระเป๋าแบบนี้นะคะ และมีจำนวนจำกัดด้วยต้องรีบกดเลยนะคะ
ว้าว
รีบกดเลยเป็นแบรนด์ของพี่เบลนะคะ ทุกคนค่ะ
โอ้โหนี่ถ้าขายของผู้ชายนะ
กระเป๋ามันเป็นแบบ
ครั้งแรก
ผมบอกเลยว่า
มาปักตะกร้าเพราะว่าครั้งนู้นไม่นับ
มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถกันเลยทีเดียว
เบลล่ามาซิส
หมายถึงลูกค้าให้ผมที่ยิวแหม
ใช่คำว่ามาซิสมาจากคำว่า my sis เพราะรู้สึกว่าผู้หญิงทุกคนเป็นเหมือนพี่น้องกัน แล้วเราก็อยากจะทำสิ่งดีๆ
มาซิดมาซิด
ออกมาให้กับผู้หญิงด้วยกันอย่างนี้ค่ะ ตอนแรกเอาจริงๆก็คือไปปรึกษาเขาเพราะว่าอยากทำใช้เองเนี่ยแหละ เราก็คุยไปคุยมาคือ เรามั่นใจในตัวคนที่ผลิตให้เรา เพราะว่าเขาคือนี่คูมะ
อ่า
แล้วเป็นบริษัทแบบมาตรฐานด้วยใช่
ที่ทำทิชชู่ด้วยกันมาแบบนานมากแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็น partner กัน ก็เลยทำตัวนี้ออกมาตั้งใจทำมากเลยค่ะ
ค่ะ
ส่วนไซส์ใหญ่กำลังจะมาในอีกเร็วๆนี้นะคะ แต่ว่าความจริงอ่ะ ML อ่ะก็ยืดมากเลยนะสะโพกได้ถึง 42 เลยนะคะทุกคน
ขอบคุณค่ะ
และทองไหมยังเอ่ย
ขอบคุณนะคะตะกร้าทองไว้ยังคะ
เด็กเดียวเด็กเดียว
ถ้าไม่ได้เดี๋ยวเป็นทางพี่ออยมาทำให้กันนะคะขอแก้ตะกร้าแป๊บเดียวค่ะตะกร้า
น่ารักมากเลยนะครับยังไงก็
งั้นวันนี้ขอบคุณแบรนด์มาซิจากพี่เบลล่าด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณน้องเจนแล้วก็น้องยิวด้วยนะครับมีคำพูดไหนกิริยาใดไม่สุภาพนะครับคำพูดไหนล่วงเกินพี่น้องที่อยู่ใน TikTok ของพวกเราที่ผมรักสุดหัวใจของผม ในโลกใบนี้ถ้าไม่มี TikTok ชีวิตผมก็เหมือนกับไร้ค่าซึ่งความหมาย คนอย่างผมทำทุกอย่างเพื่อเงินเอ้าพูดทำไมวะ
เอาก็
แทนที่จะจบดีๆครับ
พ่อ ถ่ายรูปน้ำแน่เอาเจนมึงพ่อยังไม่ได้ถ่ายเจนพ่อค่ะ
เจน TikTok เจน
No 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 โอเค
คะ
เจน
เจนค่ะ
โอเค
คลิป TikTok
พ่อไม่ได้ถ่ายอยู่คนเดียว
ขายคลิป TikTok ใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าเปิดการมองเห็น
ไลฟ์ก็ต้องหลายอย่าง
ทำให้ไอ้ร้องเพลงดีๆสักเพลงนะผมจะตั้งใจร้องเพลงดีๆโอเค
ทำกันหลายอย่าง ไปแล้วจ้ะ
ใช้ไม่มีลามกเลย ไม่ใส่ไม่ใส่ I love TikTok I love TikTok
ตอนนี้คนกดตะกร้าแบบเรื่อยๆแล้ว
เดี๋ยวพี่ออย ครับ
บ๊ายบ
ขอบคุณ
ขอบ
าย
นะคะขอบคุณนะคะทุกคนขอบคุณค่ะ
คุณมากครับขอบคุณมากด้วยนะครับฝากแบรนด์มาซิด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ถ่ายรูปหมู่สักรูปหนึ่งได้ไหมหนึ่ง
บ๊ายบาย
มองกล้องหน่อยหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเย่เย่เย่โอเค
แค่มองตาเธอในวันนั้น
กลับแล้วกลับแล้ว
จากที่เราเคยเอาขอลองหมดแล้ว
ขายได้เกือบล้าน